เหนื่อยชะมัดเลยเฮ้ย
สวัสดีแกคิดว่าแกจะหลบฉันพ้นหรือไงฮะ
เปล่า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 
เอา
ฮะ อะไรอะ
อะไรมันมาสะกิดวะอ้าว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  อ้าว
โอ้นั่นน่าจะเจ็บหน้าดู
<laughs> ความแม่นแล้วไม่เป็นสองรองใครนะฉันเนี่ย <laughs> ชิวๆอะไรวะเอ้ย้เอ้ย
เฟี้ยวจ้า เฮ ยอะไรเนี่ยแผ่นดินไหวเหรอ
เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
ถึงที่หมายแล้วกำลังทำการลงจอด
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวชิดขวาหน่อยชิดขวาหน่อย ขอบใจที่มารับนะเฮ้ยเชี่ยเมื่อกี้มาเล่นฉันเกือบตายอ่ะคอกแมน
ติดต่อศูนย์กำลังทำการถอนกำลัง
เฮ้ยเพื่อนดูนี่สิมึงคิดว่ามันจะหนีพวกเราไปง่ายๆหรือวะ
เลือดสุพรรณมาแล้วจ้า
กลัวอะไรไม่รู้แต่แกต้องตา
แน่มันเท่จริงเลยเราเนี่ย
ย
ดีเหมือนกันนะจะได้ไม่ต้องเหนื่อยเลยเนี่ยชิวๆไป
เดี๋ยวทุเรศว่ะ
ฮ่าแกว่าไข่ทุเรศเนี่ยไม่ได้ดูสภาพตัวเองเลย
ดูสิมันทำอะไรของมันก็ไม่โอเครู้แหละ
ให้มันรู้สบ้างนะทีเนี้ยไข่ใหญ่
อยากจะรับเจอคู่หูเลยช้า
อุ้ย อุ้ยหูจ้า
เสียมาตุปุ่มค่ะเอออู้จบดีแค่นี้ยังไม่โดนเลยจะตอบจะฟ้านะ
เฮ้ยถึงไม่มีหูก็เจ็บนะเว้ยจ้ะ
อ๋อโอ้ ตา
อย่า
ปัญญาจะรู้ฟิลนะ
อย่านี่แก
ขอโทษนะเพื่อนคงจะต้องปิดการแสดงเร็วกว่ากำหนด พูดมากเออเป็นไงบ้างเพื่อนทำงานวันแรก
ก็ดีนะครับเนี่ย
โอเคงั้นรีบตามมานะ
อย่างที่เขาบอกเลยเนี่ยแม่จะให้ยืนเก๊กอยู่ทำไมไปดีกว่ารอด้วยเด้